เอาละครับคุณผู้ชมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Manor Lords กันใน part ที่4แล้ววิคนนี้แบกอะไรมาเนี่ยวิมันจะเป็นดาบนะครับเอาไปเก็บไว้ไหนครับพี่ผมขอเล่มหนึ่งได้ไหมครับผมอยากจะเอาไปสู้กับโจรป่าที่มันเผาบ้านเราอะครับพี่วิดูดิเข็นกันแบบว่าเป็นขบวนพาเหรดเลยนะครับเนี่ยโอ้ my god เราคงจะต้องรวยเดี๋ยวเอาแล้วเข็นอะไรกันนะ รู้สึกว่าเมืองของเรานะมีคนพลุกพล่านมากๆเลยนะครับผมเอ้ยไก่หลุดครับมาเอาไก่เข้าเล้าเดี๋ยวนี้ชิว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  ชิวเอ้ยไก่หลุดพี่ไก่หลุดครับเอาไก่เข้าเล้าหน่อยเอา ไก่ใครครับเนี่ย ฮะนี่คุณบ้าหรือเปล่าครับผมถามนิดนึงนี่คือบนถนนสาธารณะคุณมาเลี้ยงไก่อย่างนี้ไม่ได้คุณจะมาโปรยข้าวไก่ตรงนี้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยแล้วไก่เดินเพี้ยนพล่านมากแล้วผมบอกเลยว่าการที่ผมหายไปนั้นผมไม่ได้ไปทำอะไรมาครับทุกคนดูนี่ครับผม ผมมีคนในหมู่บ้านของผมถึง230คนเลยนะครับผมแล้วก็ มีช่างเนี่ยถึง75คนเลยนะสุดยอดไปเลยปะล่ะแล้วตอนนี้ตังเราเหลือ888บาท เรามีพลังลบถึง 1,900 นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ไอ้โจรคนไหนมาผมบอกได้เลยว่าผมจะฆ่ามันให้เกลี้ยงเอ้ยและจริงๆแล้วนะครับทุกคนผมได้ทำการสร้างโบสถ์ด้วยนะครับคืออันนี้คือโบสถ์เก่าของเราใช่ปะเอ้ยผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคคืออันนี้เนี่ยครับเป็นโบสถ์เก่าของเรานะครับแต่ว่าผมได้ทำการสร้างโบสถ์ใหม่แล้วด้วยนะดูดินี่คือประชากรที่ ล้มหายตายจากไปนะครับผมจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ความหนาวแล้วก็การขาดแคลนอาหารนะครับผมแต่ว่าเมืองเรานี่คือแบบคือดีครับทุกคนคือดีเลยทุกคนช่วยกันทำมาหาเอาละครับโอ้ my god ตอนนี้บ้านเมืองของเราก็มีกระหล่ำปลีกินแล้วนะครับโอ้ย แล้วหมูหมากาไก่นี่คือเลี้ยงแบบไม่ขาดเลยนะผมบอกเลยว่าผมได้ทำการไปดู หลายๆอย่างมาแล้วนะครับภาพรวมของเกมนะผมเลยทำการอัปเกรดเมืองเราไปได้เยอะมากเลยนะครับผม ดูดิอุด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 หวัดดีครับพี่หมูตัวนี้เนี่ยเป็นหมูจากเยอรมนีนะครับผม ตรงตูดเนี่ยจะมีหางด้วยนะครับแล้วก็ตรงหัวจะมีหูด้วยนะเผื่อใครไม่รู้มาแล้วครับมีคนตีระฆังลั่นฆ้องสนั่นพ้องต้องเมืองก็อยู่ทางนู้นเลยโอ้โหกว่าจะเดินถึงชิบหายเอ้ย โอ้โหเดินมาอย่างไกลจากตรงนู้นนะแบบว่ามาถึงตรงนี้ครับทุกคนดูดิโอ้ my god มันเป็นอะไรที่งดงามตะการตาโคตรๆนะครับผมมีโบสถ์ถึง2ที่เลยนะเผื่อแบบว่าใครเดินไปตรงนู้นไม่สะดวกครับคือเลยจะได้มาตรงนี้เพื่อมาสารภาพบาปแล้วตอนนี้นะครับเป้าหมายของเราอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือการแก้ปัญหาที่เราแบบว่าเจอตั้งแต่ต้นเกมเลยก็คือปัญหาการขาดแคลนอาหารครับพอเข้าฤดูหนาวเนี่ยเราจะไม่มีอาหารให้ทุกคนกินกันเลยนะ มันเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับผมเฮ้ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้นครับอ๋อ เปลี่ยนสภาพอากาศแม่ตกใจหมดเลยคิดว่ามีไอ้โจรมันมาอีกถ้ามันมาอีกผมก็จะซัดมันอีกไอ้โจรนะผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมพร้อมมากพร้อมที่จะลบลาคร่าฟันกับไอ้พวกโจรนั้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีหลายๆอย่างเกิดขึ้นเรามาดูดีกว่าครับว่าเขาเก็บอะไรกัน โอ้แล้วคนอย่างเยอะครับ ผมใส่มาแบบว่าหลายครอบครัวมากนะ เอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดโอ้ยทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมมาตรวจดูความเรียบร้อยเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าวกันแบบว่ามีความสุขมากเลยนะครับเพราะต่อไปนี้ทุกคนครับผมบอกได้เลยว่าจะไม่มีใครโดนรบกวนอีกต่อไปเพราะว่าผมนั้นมีกองทัพที่แข็งแกร่งมากๆเดี๋ยวผมจะเรียกให้ทุกคนดูว่ากองทัพผมมันเยอะขนาดไหนอีกอย่างเนี่ยผมลืมบอกเลยนะครับผมเพราะว่าผมได้สร้างบ้านของท่านอโลนไปแล้วนะครับผม ผมไม่ได้บอกทุกคนเลยอันเนี้ยอยู่ไหนวะเนี่ยผมหาก่อนนะครับนี่ครับคือบ้านของผมเองเอาเรื่องวะล่ะมีแค่นี้แต่ว่าผมไม่สามารถเข้าบ้านได้นะครับ แต่คนอื่นออกมาได้แล้วก็เข้าไปได้ครับแต่ผมทำอะไรไม่ได้เลยกับบ้านตัวเองนะโว้เอาละครับตอนนี้ ผมมีพลธนูนะครับโอ้โหแบบว่าเป็นกลุ่มก้อนเลยนะแล้วก็มีเป็น โล่นะครับแล้วก็มีค้อนจิ๋วนะเอาไว้ทุบหัวเลยนะครับไม่กอดผมบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ยอมไอ้พวกโจรนั้นแล้วดูหน้าของทุกคนสิครับ อุ้ยเอาเรื่องในการรบครั้งนี้ ทุกคนที่ยืนอยู่ณจุดนี้ ยังจำได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองคุณ ผมขอถามคุณหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นภาพที่อยู่ในหัวของคุณ ยังจำและตาตึงอยู่ในใจภาพแห่งไฟที่โหมกระหน่ำ ในหมู่บ้าน ภาพที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม ถ้าทุกคนไม่แก้แค้นผมจะนอนตาไม่หลับผมบอกเลยจงถือหน้าไม้และธนูของคุณให้พร้อมเพราะว่าวันนี้หากมีไอ้โจรบ้าคนไหนที่มันกล้าเข้ามาผมบอกได้เลยว่าเหล่าทหารหาญของเมืองผมนั้นพร้อมที่จะกำจัดมันให้สิ้นเข้าใจไหม เอาละครับนี่ก็คือทหารของผมผมบอกเลยว่าตอนนี้ครับใครที่จะมีปัญหากับผมกระทั่งเจ้าเมืองสีเหลืองๆนั้นผมบอกได้เลยว่าผมก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับ ถ้าดูแต่ละคนนะครับโอ้โห ตึงๆอ่ะแบบว่าตึงทั้งนั้นน่ะตึงไหมพี่ ตึงครับผมบอกเลยว่าตึงโอ้ยแล้วในแต่ละวันนะครับมีชาวบ้านนะครับมาทำเหมืองทำฟาร์มนะโอ้โหแล้วมันเป็นอะไรที่เราไม่อยากจะคิดเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นในวันวันหนึ่งนะอุ้ยถือถังทำอะไรครับเนี่ยเฮ้ยนี่มันแครอทนี่ครับ อ้าว แล้ววางถังไว้ตะกร้าหายไปในดินทำไมไม่ขุดล่ะครับโอ้ my god ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวกันนะครับโอ้โหผมมาถูกเวลาพอดีอ่ะ เอาล่ะครับตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวเลยโชะ โชะโอ้โห บอกได้เลยครับว่าล่ำซำมากผมว่าตอนนี้นะครับหมู่บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะ perfect เลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการสร้างเกือบทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่า2อันนี้ยังล็อกอยู่อะดิผมยังไม่สามารถสร้างได้อะตอนนี้ทุกอย่างนี้ผมสร้างไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้ผมก็สร้างเรียบร้อยแล้วครับผมไม่น่าจะมีอะไรให้เราสร้างได้แล้วผมไม่รู้จะทำอะไรเลยอ่ะคือแบบว่ามัน perfect ไปซะทุกอย่างเลยครับผมอุ้ยหมู่บ้านของเรามันตั้งชื่อได้นี่หว่าชิปแล้วครับแล้วเราจะตั้งชื่อหมู่บ้านว่าอะไรดี ผมเพิ่งมารู้ใน part นี้นะครับ my god ผมจะตั้งชื่อหมู่บ้านว่าอะไรดีอะชื่อหมู่บ้านของเรานะครับต้องมีความรุ่งเรืองและความรุ่งโรจน์ผสมเข้าไปด้วยนะแล้วก็เรื่องการทหารนี้ก็ต้องให้มั่นคงครับชื่อที่เราจะคิดนั้นก็คงจะต้องเป็นแฮมครับผม หมู่บ้านแฮมนะครับไม่ได้หมู่หมู่นะครับแต่เป็นแฮมโอ้โหทุกคนเคยคิดกันไหมครับว่าผมเจ้าเมืองอโลนได้ทำการสร้างหมู่บ้านที่ perfect และน่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือการทหารที่มั่นคงทุกสิ่งอย่างนั้นล้วนเกิดจากทุกคนในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำสำเพ็ง ที่มีของขายประมาณ5ล้านได้5ล้านที่หมายถึงร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆนะครับที่เราได้ทำการสร้างมาทุกสิ่งอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากทุกคนไม่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับโอ้ my god เป็นอะไรที่ perfect สุดๆดูสิครับชาวบ้านชาวเมืองที่ทำการใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ก็ดีหรือการเก็บฟืนก็ดีครับ ทุกสิ่งอย่างนั้นได้ทำการผสมปนเปได้อย่างลงตัวถึงบางอย่างนะครับเราจะไม่ perfect ไปซะทุกอย่างแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเจ้าเมืองนั้นมันมีอะไรหลายๆอย่างครับที่ทำให้เรานั้นต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ปล่อยไก่มาเดินตรงถนนเนี่ยคือหมู่บ้านของเรานะครับมัน perfect ทุกอย่างเลยนะครับผมรู้สึกว่าผม complete ว่ะทุกคนดูมุมนี้นะครับ ทุกคนจะไม่ปลาบปลื้มใจได้ยังไงครับผมถามแค่นี้แหละในฐานะที่ผมเป็นเจ้าเมืองผมบอกได้เลยว่าผมปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากในการที่เรานั้นได้สร้างเมืองและมีคนพลุกพล่านถึงขนาดนี้มันจบแล้วอะครับคือตอนนี้เนี่ยความที่เราเป็นเจ้าเมืองด้วยนะแล้วเจ้าเมืองเห็นแบบนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดผมจะต้องได้ทำการตีไอ้โจรพวกนั้นที่มันบังอาจที่จะมาบุกเมืองของเราผมบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ปาณีครับผมแค้นแทนชาวบ้านนะที่มันมาเผาบ้านผมอะเอ้ ยครั้งนี้ผมไม่ยอมใครจะไปยอมผมไม่ยอมอ่ะผมบอกเลยอ้าวแล้วมันมีคนมาท้าตีท้าต่อยกับผมมาดิผมรับเลยอ่ะผมบอกให้แล้วคุณอยู่ที่ไหนครับอุ้ยอยู่ใกล้ๆเลยเหรอครับอยู่ไหนอะลานประลองอ่ะอ๋ออยู่ตรงนี้เลยอ๋อเอาละมึงเอ้ยเอาละวะผมบอกเลยว่าใครที่อยากมาตีผมนั้นผมบอกเลยทุกคนจะต้องเจ็บช้ำกระดองใจใครครับมันมีคนเหลื่อมล้ำด้วยเลยฮะมันมีคนกล้าเหรอครับแม่ ไม่รู้จักกองทัพของผมซะแล้วเขาจะมาทางไหนอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะมาทางไหนอะดิ88วันเดี๋ยวให้เวลาแบบว่ามันเหลือๆก่อนครับเดี๋ยวผมจะ เฮ้ยอะไรอะเอาเอ้ยแล้วใครตีอะเชี่ยไม่นะไอเวนมันตีตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยอุ้ยแล้วหมู่บ้านเราโดนอีกแล้วครับทุกคนผมไม่ยอมอ่ะครั้งนี้ผมไม่ยอมแล้วผมวางไม่ได้เฮ้ยผมจะต้องวางทหารไว้เอาแบบว่าเยอะๆเลยผมโดนใครตีวะเนี่ยผมเรียกมาให้หมดเลยแล้วกัน ไปครับเอ้ยมันมาตีกันอยู่ในนี้อ๋อเฮ้ยมันยึดเหรอครับมันยึดว่ะการที่เราไม่ตั้งหมู่บ้านแบบนี้เราแบบไม่ได้ทันตั้งตัวครับแต่มันบอกว่า84วันเองอะดิโอ้โห ชิปแล้วครับทุกคน มันฆ่ากันแล้วเอาเลยจัดมาเลยครับชาวบ้านชาวเมืองอย่าไปยอมโอ้โหแล้วตรงนี้คือการทำสงครามแบบว่าจดจ่อกันโคตรๆครับดูแต่ละคนคือแบบว่าไม่ยอมใครเลยเฮ้ยมันบอกว่าเหลือตั้ง80กว่าวันนี่แล้วผมโดนใครตีวะเนี่ยซัดมันเลยครับให้นัวเลยผมบอกเลยว่าชาวบ้านผมไม่แพ้แน่นอนถ้าแพ้ก็ต้องแพ้จำนวนละครับเพราะว่าเขามาเยอะมากชาวบ้านของเราโดนลุมแล้วคุณทำอะไรกันอยู่คุณอย่าลุมชาวบ้านผมโอ้ my god โดนลุมกี่โต๊ะโอ้โหแล้วดูครับแล้วโดนลุมขนาดนี้เลยเหรออุ้ยแล้วแต่ละคนมีหมวกเหล็กหมดเลยอะไหนบอกว่าเหลืออีก80กว่าวันไงโอ้โหแล้วหมูผมก็ตายแล้ว rebirth กลับมาโอ้ขอทางหน่อยอย่าทำร้ายหมู่บ้านผมขอทางหน่อยครับอย่ากระทืบผมต้องโดนใครก็ไม่รู้มาตีบ้าน อ้าวแล้วอย่างนี้เป็นยังไงต่ออ่ะมันบอกว่าเหลือ74วันแล้วทำไมมันมาตีก่อนล่ะครับผมก็ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วโอ้ my god โอ้โหทุกคนครับผมทำการโดยประมาทเกินไปแต่ถ้าผมไม่ทำการสู้รบกับเขาเขาก็ต้องมารบกับผมและนี่ก็คือซากปรักหักพังที่ผมบอกว่าผมจะตีโจรแต่ว่าผมโดนไอ้เจ้าเมืองใครก็ไม่รู้ครับมันมาตีผมจนบ้านผมแตกสลายขาดผมรู้สึกว่าผมท้อมากคอมผมก็ท้อด้วยมันเป็นภาพที่ผมรับไม่ได้ผมนั้นต้องทำการจารึกและจดจำมันไว้ตลอดทั้งชีวิตของผมในฐานะที่ผมเป็นเจ้าเมืองและการรบครั้งนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่โจรสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่การขาดแคลนอาหารสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ไก่ที่หลุดออกมาด้านนอกแต่สิ่งที่น่ากลัวนั่นก็คือเกมมึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยไอเวนเอ้ยแม่งเหลือตั้ง65วัน55วันโอ้โหทุกคนครับมันเหลือตั้งหลายวันนะทำไมผมโดนตีก่อนวะนี่คือการอวสานของเมืองของผมนั่นเลยโอ้ผมตั้งชื่อเมืองได้แป๊บเดียว โอ้ my god จากคน200กว่าคนเหลือ79คน แล้วทุกคนดูอะไรครับ ผมโดนโจรปล้นมึงจะมาปล้นกูทำเชี่ยอะไรมึงจะปล้นกูทำไม กูไม่มีอะไรมึงปล้นแล้วทุกสิ่งอย่างมันได้พังทลายไปหมดแล้วตอนนี้เมืองนี้ไม่ใช่ของผมอีกต่อไปแล้วครับทุกคนผมกดอะไรไม่ได้แล้วเมืองนี้ไม่ใช่ของผมอีกต่อไปแล้วมันเป็นของคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ my god แล้วผมจะไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ยและตอนนี้เมืองนี้ก็ไม่ใช่ของผมอีกแล้วครับชื่อเมืองแฮมแห่งนี้ก็เป็นได้แค่สิ่งที่ถูกจารึกไว้บนแผนที่ทุกสิ่งอย่างที่ผมได้สร้างมานั้นได้จบลงแล้วครับทุกคนผมได้ทำการเนรเทศตัวเองและเล่ร่อนไปตามทางต่างๆผมหวังว่าชาวบ้านที่เห็นผมที่ยังโกรธแค้นและเคืองผม สามารถที่จะเอามีด แล้วก็ไม้ หรือว่าหินนั้นได้ปามาที่ผมได้เลยและหันหลังกลับไปมองด้านหลังที่ผมเคยสร้างทุกอย่างและตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วผมก็เสียใจอยู่นะครับเพราะว่า ได้ทำการปกป้องเมืองแบบสุดชีวิตแล้วครับทุกคนแต่ว่าเกมมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับมันนับถอยหลังอยู่แล้วนะครับว่า50กว่าวันแต่ว่ามันมีคนอยู่ดีๆก็บุกมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับจนทำให้เมืองแฮมแห่งนี้นะครับที่ผมได้ทำการสร้างมาแบบว่าอย่างใจจดใจจ่อแล้วก็รอดูความสำเร็จของเมืองแห่งนี้ได้พังทลายไปในพริบตาเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการล่มสลายหรือเกิดใหม่ทุกสิ่งอย่างนั้นมีเกิดและดับศูนย์ ผมขอให้ทุกคนยืนไว้อาลัยให้กับ เอาละครับเรียบร้อยก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าผมเล่นเกมนะครับคนอื่นเขาเล่นได้ดิบได้ดีกันแต่ผมเล่นเนี่ยเล่นแล้วมันแบบว่าถอยลงถอยลงจนถูกตีบ้านแตกจน game over นะครับผม บางคนอาจจะคิดว่าผมเห็นคนอื่นเล่นแบบเมืองดีแบบนั้นเมืองดีแบบนี้แต่คุณมาดูผมคือซิกเนเจอร์ครับเล่นอะไรชิปหายหมด ผมบอกเลยว่าทุกคนจะไม่ได้เห็น moment นี้ในช่องอื่นเพราะเขาจะไม่เอามาลงแน่นอนแต่ช่องผมคือเน้นชิปหายและบรรลัยไว้ก่อนเลยเป็นไง <laughs> จากไปอย่างสงบครับ เจอกันเมื่อโลกต้องการ ไปเว้ย